สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูงานตัว Raspberry Pi นะครับ เป็นการตรวจจับความเคลื่อนไหวและอุณหภูมิในรถเพื่อถ่ายรูปและแจ้งเตือนไปยัง line พร้อมกับสามารถดูกล้องไลฟ์สดก็คือเป็น ไอ พี Camera นะครับ ผ่านตัวกล้อง ยู เอส บี นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ในส่วนของให้มันถ่ายภาพแล้วก็รันเป็น ไอ พี Camera แล้วก็ส่งไป notify ไปยัง line นะครับว่ามันแบบว่ามีเวลาแล้วก็มีลิงก์ดูไลฟ์สด แล้วก็มีรูปถ่ายณปัจจุบันนะครับ ส่งไปยัง line นะครับ ก็คือเราจะให้มันส่งมาที่ line line Notify ตัวนี้นะครับผมอ่ะก็คือจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองรันให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์นะครับ ที่เปิด line Notify ไว้อยู่ แล้วเดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมนะครับปึ๊บอ่ะก็รอให้มันทำการประมวลผลแล้วก็รันคำสั่ง เพื่อปิดเปิดถ่ายภาพเลยอ่ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นอ่าอย่างนี้นะครับ เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็มี ลิงก์ดูกล้องเรียลไทม์นะครับ แล้วก็มีรูปถ่ายที่กล้องถ่ายได้ณปัจจุบันเมื่อทีเมื่อกี้นะครับเราลองกดเข้าไปดูกล้องเรียลไทม์อ่า อันนี้ก็คือกล้องมันก็จะมาจากตัวนี้นะครับ เราลอง เราลองขยับกล้องนะครับอ่ะขยับกล้องปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นปะก็จะเป็นกล้องที่เรียลไทม์ณปัจจุบันนั้นเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ครับผม